สวัสดีค่ะส้มเช้งสามชาค่ะวันนี้ส้มมีอะไรแนะนํานะคะที่ดีๆมาแนะนําค่ะนั่นคือ Increase Magic Care นะคะคือตัวนี้เป็น Space สเปรย์เซรั่มค่ะสเปรย์เซรั่มบํารุงรากผมแล้วก็ออกสีด้วยนะคะส้มแนะนําคือของส้มเนี่ยผมเนี่ยเป็นโทนสีดำ้องกาะชาสีดํานะคะด้านนี้ฉีดแล้วด้านนี้ที่ยังไม่ฉีดเห็นไหมมันโบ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 แบบนี้มันทาให้เสียบุคลิกเราต้องฉีดและที่สําคัญมันไม่ใช่ออกสีอย่างเดียวมันช่วยได้มากก็คือ อะไรรู้หรือเปล่ามันช่วยให้ผมขึ้นด้วยลูกผมจะแข็งแรงและผมจะยาวเร็วแล้วก็ผมงอกก็คือสามารถปกปิดไปได้เลยเห็นไหมแค่นี้เองนี่เห็นไหมคะแป๊บเดียวผมดำแล้วตัวนี้ก็เขียลงมาหน่อยพอแล้วพอแล้ว เป็นไงคะเน่สามารถรายงานได้เลยคะ่ะ Increase Magic c a i r ค่ะ